สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเกษตรกร พี่น้อง FC สวนวนเกษตรพินแคนนะครับ วันนี้กลับมาพบพ้อกับบ่าวก้องพนมไพรอีกครั้งหนึ่งครับ ในบรรยากาศตอนค่ำๆ นะครับ วันนี้พาพี่น้องมานี่ครับ ติดตามการเจริญเติบโตของทุเรียนพวงมณี ทุเรียนอินทรีย์นะครับ มาในหัวข้อชวนพี่น้องพูดคุยเรื่องราวของการทำเกษตรอินทรีย์กับทุเรียน มันสิไหวบ่พี่น้องเอ้ยนะครับ เนื่องจากว่าตามที่พี่น้องได้ปรากฏเห็นนะครับ ปัญหาอุปสรรคหลายอย่างกับการเฮ็ดทุเรียน ช่วงนี้ก็เจอแมลงศัตรูพืชครับ เช่นพวก เอิ้นว่าอิหยังก่อ แมงจีนูน แมงอีนูนนะครับ เขาทำลายใบอ่อนของทุเรียนเฮา อันนี้ครับ แล้วก็เจอพวกเพลี้ยไฟ บ่าวก้องจะเลยมาสรุปว่าทุเรียนรูประบบอินทรีย์ใส่กับพืชทุเรียนคงจะบ่ได้ดอกพี่น้อง เนื่องจากว่าเห็นพี่น้องเกษตรกรหลายๆ ท่านหลายๆ คนรู้สึกว่าจะเลิกไปหลายคนแล้วนะครับ ในแนวทางของทุเรียนอินทรีย์ แต่เพิ่นก็จะหันมาเป็นทุเรียนปลอดภัยนะครับ เป็นทุเรียนปลอดภัย ซึ่งใส่ปุ๋ยเคมีหรือว่ายากำจัดแมลงศัตรูพืชในปริมาณที่ปลอดภัยนะครับ แต่ว่าบ่าวก้องก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งพวงมณีต้นนี้นะครับ ว่ามันจะสามารถใส่กับแนวทางเกษตรอินทรีย์ จะสามารถใส่กับทุเรียนได้หรือบ่นะครับ คงจะบ่ได้ดอกพี่น้อง เพราะว่าตามที่ได้พิจารณาเบิ่งแล้ว ทุเรียนครับเป็นพืชป่านะครับ เป็นพืชป่าเกิดนำภูเขา แล้วเฮามาสายเกษตรอินทรีย์จ๋านี่คือสภาพก็จะคือจั่งพี่น้องเห็นครับ ต้นที่บ่ได้รับสารอาหารเพียงพอ ธาตุอาหารหลัก ธาตุอาหารรอง ซึ่งเป็นส่วนมากก็จะเป็นเคมี ก็จะประมาณนี้แหละครับ โดยเฉพาะช่วงนี้บ่สามารถที่จะป้องกันแมลงศัตรูพืชได้ ก็จะประมาณนี้ ปัญหาอุปสรรคหลายอย่างครับ ที่บ่สามารถที่จะผ่านวิกฤตในแนวทางของอินทรีย์ได้ มื้อนี้ก็เลยพาพี่น้องมาตั้งข้อสังเกตหรือว่ามาลองคิดเบิ่งว่า ถ้าบ่าวก้องพนมไพรจะปรับเปลี่ยนแนวทางทุเรียน เฉพาะทุเรียนเนาะพี่น้องเนาะ เอามาเป็นทุเรียนปลอดภัย ทุเรียนเคมี มันจะไปไหวบ่นะครับ ต้นนี้ก็เป็นพวงมณีที่ถือว่าต้นสวยที่สุดของสวนละกันเนาะ ทุเรียนภาคอีสาน แต่ว่าก็สะบักสะบอมด้วยปัญหาอุปสรรคหลายอย่างนะครับ บ่ว่าจะเป็นเรื่องของแมลงศัตรูพืช เจอปัญหาใหม่แล้วนี่ ก็บ่รู้ว่าเกิดจากอิหยังเนาะพี่น้อง เป็นพืชที่อ่อนแออีหลีครับ สำหรับทุเรียนนี่ ขาดน้ำบ่ได้ น้ำหลายบ่ได้ ดินแน่นบ่ได้ ปุ๋ยหลายบ่ได้นะครับ ฮ้อนหลายบ่ได้ หนาวหลายบ่ได้ <laughs> ก็เลยว่าเอา ลองพิจารณากันไป ผู้ที่ประสบความสำเร็จหลายๆ ท่านที่ปลูกโต แต่ว่าก็เบิ่งกันยาวๆ นะครับ เบิ่งกันยาวๆ ปลูกโตปลูกใหญ่ แต่ว่าในแนวทางของสวนวนเกษตรพินแคนก็คงจะจั่งใดล่ะพี่น้อง คันเฮ็ดแบบนี้มันจักสิไหวบ่ไหวเนาะนะครับ ช่วงนี้มันทำใจบ่ได้ เดี๋ยวขอทำใจจักประมาณมื้อสองมื้อก่อน <laughs> หาส้มควันไม้มาเฮ็ดก่อนครับ กับสารชีวภัณฑ์นะครับ แต่ว่าคันบ่ได้อีหลีก็คงต้องเป็นพวกสารไล่แมลงนะครับ ได้เป็นรูปแบบของชีวภัณฑ์ละกัน บ่อยากที่จะเฮ็ดแบบมันทำลายสุขภาพเจ้าของเนาะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือบ่าวก้องได้นำเรียนพี่น้องนะครับว่าแนวทางเกษตรอินทรีย์ไม่สามารถใช้กับพืชทุเรียนได้นะครับ สำหรับคอนเทนต์มื้อนี้ สภาพเป็นแนวใดก็เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยนะครับ เบิ่งเอา เบิ่งเอา นี่เลยเอาบรรยากาศการเจริญเติบโตของทุเรียนมาให้พี่น้องได้รับชม พี่น้อง FC ทุเรียนดงเป็ดก่า เบิ่งเอาโลดพี่น้อง คันบ่ใส่สารเคมีมันก็สะบักสะบอมแบบนี้แหละครับ เอานะครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมแล้วกัน เดี๋ยวไปหาแนวมาฉีดพ่นไล่แมลงก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ จั่งติดตามกันยาวๆ ครับ สำหรับแนวทางของทุเรียนปลอดภัย ทุเรียนอินทรีย์ ทุเรียนดงเป็ดก่า <laughs> ขอบคุณและสวัสดีครับ